รีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะครับ ยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล TC-2130A นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้ เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟ100นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ หม้อแปลงตัวนี้นะฮะ หม้อแปลง 50 วัตต์ เครื่องใช้แค่ 16 วัตต์ฮะเหลือๆนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย ตัวเครื่องเป็นอลลอยบวกไม้นะฮะ เป็นไม้ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ เป็นของ Sony นะฮะ ใส่ไฟในตัวตรงรุ่นนะครับ มี Line in Line out นะฮะ แล้วก็ IC PB ตัวนี้ไม่รู้ใช้งานยังไงนะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ สภาพสวยนะฮะ สวยมาก มีรอยนิดหน่อยเองตามกาลเวลานะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan แท้นะฮะ แจ้งตำหนิอย่างหนึ่งคือเลขเคาน์เตอร์มันเลือนนะ แต่ใช้งานเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ฮะ Sony Tokyo Japan นะครับ เป็นไฟร้อยนะ มีหม้อแปลงแถมให้พร้อมใช้เลย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ต้องเสียบผ่านหม้อแปลงนะครับ อย่าเสียบไฟบ้านเราโดยตรง ต้องเสียบผ่านหม้อแปลงที่แถมไปให้นะครับ เวลาซื้อไปนะฮะ Line in Line out ใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นหูฟังเป็น headphone นะฮะ เป็นรูใหญ่นะครับ อันนี้เป็นช่องไมค์ headphone ออกปกตินะฮะผมทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบขอทดสอบระบบอัดก่อนแล้วกันนะครับ เราจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เวลาใส่เทปใส่ดันเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เล่นแบบเปิดฝาก็ได้หรือปิดฝาก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจากอุปกรณ์ภายนอกก็คือเปิดจากตรงนี้ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์ หรือว่า ต่อจาก อันนี้ได้นะครับ เปิด YouTube นะเพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องได้นะครับ ระบบอัดเนี่ย มันจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ คุณกด Record นะครับ กดคู่นะครับ เวลาอัดกด Play บวก Record นะครับ
มีความพร่องอยู่เป็นนิจ
เนี่ยเสียงก็จะมา
ไม่อิ่ม
ไฟติดนะครับ
ไม่เบื่อ
อันนี้ผมเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
ตกเป็นทาสรับใช้ของตัณหาคือความอยากอยู่ตลอดเวลา
นะฮะ อันนี้คือ volume Record Volume นะ ถ้าไม่เปิดก็จะไม่ได้ยิน
แย้งกันว่าถ้าเราไม่ดิ้นรนหาทรัพย์สินแล้ว
นะครับ ส่วนพวกนี้เป็น Limit Meter Tape Select ปกตินะครับ
เราจะมีความ เจริญก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างไรนะคะจะร่ำรวยได้อย่างไร
เข็ม VU เด้ง
จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ
ทุกอย่างไฟสถานะหน้าจอติดปกตินะครับ
ท่าน พระธรรมวิสุทธิกวีนะคะได้ตอบไปว่า ถ้าการ พยายามของเราในการแสวงหาทรัพย์นั้นเป็นการหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะที่ได้มาทางในทางสุจริตได้
เลขเคาน์เตอร์ก็เดินปกตินะครับ นะฮะ เสร็จปุ๊บกด stop นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ โทรศัพท์เปิด YouTube เพื่อมาอัดลงเทปได้นะครับ เป็นระบบ ตัวนี้นะฮะ กอซ้ายนะครับ
พระธรรมวิสุทธิกวีนะคะได้ตอบไปว่า
กดฟังนี่ฮะ ที่อัดจาก
ถ้าการพยายามของเราในการแสวงหาทรัพย์นั้นเป็นการหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะที่ได้มาทางในทางสุจริตได้
วิทยุเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ เป็นสาย RCA นะครับ แล้วก็ มา เอาออกสาย ออก 3.5 สู่ RCA ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านนอก Line out เป็น RCA to RCA นะผมต่อเป็นขยายใช้เครื่องนี้นะครับ นะฮะกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับเนี่ยกอขวา นะครับนี่กอซ้ายนะฮะ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ เวลากอนะฮะดูเลขเคาน์เตอร์นะครับ เลขเคาน์เตอร์มันจะเลือน บางตัวนะครับ อันนี้คือแจ้งตำหนิเวลา เลิกใช้ก็กด eject ออกเดี๋ยวลองฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ
懐かしさが
เสียงดีมากๆนะครับ
通る。
ขออนุญาตกอไปข้างหน้านะฮะเพราะว่าม้วนมันโดนอัดทับ เคาน์เตอร์อะไร reset ได้หมด ไอตัวนี้จะเป็น volume แค่เฉพาะ record นะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะแยกซ้ายขวาชัดเจนเลยเนี่ยผมต่อเป็นสเตอริโอสองฝั่งนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเหมือนเทปใบควบคุม volume ด้านนอก
誰かさんが誰かさんが見
นะฮะผมควบคุมจากเครื่องนี้เพราะผมต่อ line out มาเครื่องนี้นะ
秋小さい秋小さい秋見つけ
เสียงดีนะครับ VU ติดปกติเลย
目隠しおじさん手のなる方へすましたお耳にかすかにしみた。
ไฟติดปกตินะครับ เสียงดีมากๆนะฮะ เสียงไม่มีหย่อนมียานนะฮะเสียงดีเสียงใสนะฮะ อันนี้ม้วนเทปโดนอัดทับขออนุญาตกอไปข้างหน้านะครับ เสียงโดนอัดทับนะฮะ
ガラスうつろな目の色溶かしたミルクわずかな隙から秋の風小さい秋小さい秋小さい秋見つけた。
เครื่องยาวประมาณ50 เซนนะครับ ปิดฝาเล่นได้นะครับเปิดฝาเล่นได้นะครับได้หมดนะครับ สภาพสวย เข็ม VU เด้งปกติหมดนะครับ เป็นไม้อันนี้เป็นอลลอยนะครับส่วนตัวนี้เป็นพลาสติก เกรดดีนะฮะ Made in Japan พอดได้ปกตินะครับ
白い花が咲いてた。ふるさとの遠い夢の日。
เวลา stop กด eject ม้วนออกนะครับ ตัวนี้เครื่องมันจะ run ตลอดนะฮะ อย่างนี้นอกจากจะปิดนะครับ เครื่องมันจะ run เหมือนมีพัดลมอยู่ด้านหลัง แต่เป็นหม้อแปลงมัน run ตลอด เวลาเปิดเครื่องมันจะ run นะฮะ เนี่ยนะครับ ต้อง off ไว้อย่างนี้เวลาหยุดเล่นนะครับ เนี่ยเลขเคาน์เตอร์มันจะเลือนเป็นบางตัวเท่านั้น โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ